สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะทำ2ตัวบน9ชุดตรงให้ดูนะคะ อ่ะก่อนจะมาดูสูตรเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะอ่ะ เดี๋ยวแอด คลิปนี้แอดทำเป็นคลิปแรกนะคะ2ตัวบน9ชุดเนาะลองทำดูนะคะ อ่ะมาดูงวดแรกนะคะ งวดแรกใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวกร้อยบนบวก10ล่างคูณ2แล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็8บวก4นะคะได้12 12 20ได้29ก็ได้9บวก1ก็เป็น0บวกอีก2ก็เป็น2นะคะ902เห็นนะคะเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อ่ะ902นะคะแล้วก็อันนี้สูตรที่2สูตรที่2เป็นหลักหน่วยนะคะ ใช้ร้อยท้ายไม่ใช่ขอโทษค่ะใช้หน่วยท้าย ครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2นะคะก็จะเป็น9 2 18แล้วก็8บวกอีก1ก็เป็น9บวกอีก5ก็เป็น4นะคะ ก็แอดก็จับคู่ให้เนาะ9ชุด9ชุดมันก็จะได้98 99 94 08 09 04 28 29 24ทีนี้เรา สมมุติว่าเรายังไม่รู้เราก็จะมาจับแต้มดูก่อนนะคะแต้มชนเนาะแต้มแอดก็บอกไปแล้วนะคะสูตรแต้มเนาะ มันก็จะได้แต้ม4อันนี้แต้ม7มีนะคะ แต้ม8ไม่มีแต้ม3ไม่มีแต้ม8ไม่มีแต้ม9ไม่มี มีแต้ม4แต้ม0ไม่มีแต้ม1ไม่มีแล้วก็มีแต้ม6นะคะมันก็จะได้3ชุดเนาะ มันงวดนี้มันออก มันก็ถูกนะคะถูกเลข98เนาะ ถูก98นะคะ มันออก งวดนี้มันออกตรงนะคะ598เนาะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ598เนาะ อ่ะ ตรงนะคะ อ่ะทีนี้มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ก็ใช้แสนบวกหมื่นบวกร้อยบนก็คือ9บวก4บวก5แล้วก็บวก10ล่างคูณ2นะคะ ก็จะเป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก9เป็น31นะคะก็1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4นะคะ ก็จะได้1 2 4ส่วนหลักหน่วยก็ หน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2นะคะก็4บวก2ก็ได้6 6บวก1ก็เป็น7 7บวก5ก็เป็น12นะคะก็จะได้1 6 1 7 1 1 2แล้วก็2 6 2 7 2 2 4 6 4 7 4 2อ่ะทีนี้เรามาดูแต้มนะคะถ้า แต้มมันจะได้3แต้ม7แต้ม7มีเนาะ แต้ม7มีแต้ม8มี แต้ม3มี แต้ม8มี แต้ม9ไม่มีแต้ม4มี แต้ม0ไม่มีแต้ม1ไม่มีแต้ม6ไม่มีมันก็จะได้5ชุดนะคะแล้วมันออก116เนาะวันนี้มันออก116นะคะ มันก็ออกตัวตรง ตอนเราทำเนี่ยมันเข้าแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะคะแอดก็แค่เป็นตัวกลางทำให้ดูเนาะ มันก็ออก116ใช่ไหมเรื่องนี้ ถูกแล้วนะคะ เข้าที่แต้ม อันนี้เข้าที่แต้ม7อันนี้เข้าที่แต้ม7เหมือนกัน มาดูงวดที่3นะคะก็ใช้9บวก8 9บวก8ได้17เนาะ17บวก8ก็ได้18 9 2 18เนาะบวก2ก็เป็น20 29 9บวก0ได้1 1บวก2ได้2 9 0 2หน่วยก็3บวก6ก็ หน่วยท้ายบวกร้อยท้ายครั้งที่2ก็905นะคะก็จะได้99 90 95 09 00 05 29 20 25ทีนี้ มาจับแต้มเนาะ แต้มมันก็จะมีแต้ม9นะคะก็คืออันนี้แต้ม8ไม่มี มีแต้ม9แต้ม4ไม่มี อันนี้มาตัวกลับด้วยนะคะแต้ม0 แต้ม5แต้ม1แต้ม2แต้ม7ไม่มีมันก็จะได้4ชุด มันก็เข้าตัวนี้เข้าตรงแล้วก็เข้ากลับด้วยนะคะ90เนาะ แล้วก็09นะคะ มันก็งวดนี้มันออก690เนาะ690ตรงนะคะ แต้มออกแต้ม9เนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่ะมาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ก็ใช้แสนบวกหมื่น บวกร้อยบนบวก10ล่างคูณ2บวก9คงที่นะคะก็2บวก6ได้8 8บวก2ได้0 0บวก9ก็ได้9นะคะ ก็902เนาะส่วนอันนี้ก็0บวก7ก็ได้7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น13ก็ จะได้97 98 93 07 08 03 27 28 23เอามาดูแต้มนะคะ แต้ม6ไม่มี มีแต้ม7 9 8แต้ม2มี แต้ม7มี แต้ม8ไม่มีมีแต้ม3แต้ม9ไม่มีแต้ม0ไม่มีแต้ม5ไม่มีก็จะได้4ชุดนะคะ งวดนี้มันออก93นะคะ593ออกตัวนี้เนาะ ออกตรงเลยนะคะ593อ่ะ มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ก็ใช้5บวก3บวก5ก็ได้13 13บวก8ได้21 21บวก9ได้30ใช่ไหม13 21ถูกละบวก9ได้30นะคะก็0บวก1ก็ได้0บวก2ก็เป็น3นะคะ อันนี้1บวก7ก็เป็น หน่วยท้ายบวกร้อยท้ายนะคะ หน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น894 894ก็จะได้08 09 04 18 19 14 38 39 34ทีนี้เรามาลองจับแต้มเนาะก็จะมี แต้ม0แต้ม9นะคะแต้ม4แต้ม9แต้ม0มี แต้ม5ไม่มีแต้ม1มี แต้ม2ไม่มีแต้ม7ไม่มีมันก็จะได้5ชุดเนาะ แต้ม2แต้ม7ไม่มีนี่แต้มอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็ออก งวดนี้593ออก504นะคะ ออกชุดนี้เนาะ504ตรงนะคะ เมื่อกี้เราได้หลักร้อยเป็นเลข6นะคะแต่แอดบอกว่าให้กลับหัวด้วย6กับ9เราเน้นแค่หลักร้อยแค่2ตัวก็พอนะคะ6กับ9อ่ะ มาดูชุดงวดที่6นะคะ งวดที่6ก็ใช้หลักแสนบวกหมื่นบวกร้อยบนบวก10ล่างคูณ2บวก9คงที่นะคะ5บวก1ได้6 6บวก9ได้11เอ้ย6บวก5ได้11นะคะ11บวก6ได้17 17 17บวก9ได้26นะคะ10ถูกแล้ว26 6บวก1เป็น7บวกอีก2เป็น9นะคะส่วนอันนี้ก็ หน่วยท้ายบวกร้อยท้ายครั้งที่2นะคะหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น7บวก4ได้11 1 2 7ชนกันที่7นะคะ แต่เราอย่าไปเน้นตัวชนนะคะเราเน้นแต้มดีกว่า แต้ม7มีไหมไม่มีแต้ม8ไม่มีแต้ม3มีนะคะ แต้ม8ไม่มีแต้ม9มี แต้ม4มี แต้ม0ไม่มีแต้ม1ไม่มี แต้ม6อันนี้ได้3ชุด เหมือนงวดนี้เลยนะคะที่ออก598ก็ได้3ชุดที่ชนแต้มนะคะ ทีนี้แอดอยากจะจับนะคะแอดอยากจะจับ6 7ด้วยเพราะว่ามันมีแต้ม3นะคะ6มันก็มีเด่นเนาะ ถ้าสมมุติเราเอานะคะ6 7กับ6 7กับ72แล้วก็77เดี๋ยวแอดทำให้ตรงนี้นะคะ มันจะเห็นไหม 6 6 7นะคะแล้วก็6 7 2 6 7 7เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ แล้วก็9 6 7 9 7 2 9 7 7ถ้า3ชุดนี้6แต้ม9โอ้ยได้นะคะอันนี้ได้ เพราะว่ามันมีแต้ม3ตัวบนแอดได้5 5 8 9นะคะอันนี้5 8 9อันนี้6 2แต้ม9ได้นะคะอันนี้แต้ม5ก็ได้นะคะเนี่ย แต้ม0ไม่มี มันได้5 8 9อันนี้แต้ม6 7อันนี้3แต้ม2ไม่มี อันนี้แต้ม9บวก9แต้ม8ได้นะคะอันนี้ แต้ม9 7 7ไม่มีแต้มไม่มีนะคะ มันก็จะได้แค่3ชุดแค่นี้นะคะ ส่วนสูตรนี่นะคะตัวนี้เนาะ สูตรก็แสนหมื่นร้อยบน10ล่างบวก9คงที่นะคะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ อันนี้แอดก็ลองทำตามสูตรนะคะ ถ้าเน้นก็เน้น6 7แต้ม3 6มันก็มีเนาะเผื่อถ้ามันหลุดนะคะ มันมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่กลับหัว แอดลืมตัวนี้นะคะแต้มไม่ได้แต่ว่า แอดจะลองคิดให้ดูนะคะอันนี้เป็นตัวรองนะคะ แอดจะคิดให้เป็น9 9 7แล้วก็6 9 7อันนี้ไม่ได้8 9 2 18แต่อันชุดนี้ได้นะคะ9 9 7เผื่อมันมาเบิ้ลนะคะเผื่อเราหลบเผื่อมันหลบเนาะ มันเด่นนะคะมันเด่น9แล้วก็เด่น6เด่น7 มันก็จะเป็น4ชุดนะคะ3ชุดนี้หลักอันนี้ชุดนี้ชุดนี้รองเนาะ เพราะว่าแต้มมัน5อันนี้5บวก7ก็ได้2แต้ม2ไม่มี มันแต้ม3ตัวมันได้5 8 9นะคะ ก็จะมีแค่4ชุดนี้ ได้แล้วเนาะแอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ